ซูซี่ฉันไปเอาจดหมายมาแหละเฮ้ยด้านนอกหนาวแทบแข็งแน่
งั้นก็มากินมื้อเช้าสิเธอจะได้อุ่นขึ้น ฮะแซมมี่
ฉันเพิ่งบอกว่าฉันเกือบจะแข็งตายแล้วนะแล้วเธอก็ยังให้ฉันดื่มนมเย็นๆอีก
โอเคงั้นแลกกันก็ได้
ข้าวโอ๊ตต้มเนี่ยนะเย่
เธอรู้อะไรไหมคุณอีโมจิที่นี่ไม่ใช่ภัตตาคารนะ
โอ้ซูซี่ผู้น่ารักเธอคงไม่ปล่อยให้ฉันทั้งหิวทั้งอารมณ์เสียอยู่อย่างนี้หรอกใช่ไหม
ก็ได้แต่หลังกินมื้อเช้าเสร็จเธอต้องล้างจานนะ
เย้
ไงคะทุกคนบอกเราหน่อยว่ามื้อเช้าสุดโปรดของคุณคืออะไรหรอ
เราส่วนใหญ่น่าจะชอบแพนเค้กกันมากที่สุดใช่ไหมว่าไงทุกคน
ก็ถ้าเธอชอบทำอาหารไม่ใช่แค่ชอบกินก็จะดีนะ
โอ้ซูซี่เนาะซูซี่เธอก็รู้ว่าฉันเป็นศิลปินตัวจริงวิเศษไปเลยฉันทำอาหารน่าเบื่อน่าเบื่อไม่ได้หรอกเพราะฉันน่ะเจ๋งเกินไป
งั้นวันนี้ก็เป็นวันโชคดีของเธอแล้วเพราะแพนเค้กของเราจะไม่ธรรมดาสุดๆไปเลยแต่ก่อนอื่นเราต้องตีส่วนผสมของน้ำตาลไข่หนึ่งฟองและเกลือให้ขึ้นฟองกันก่อนนะ ต่อไปก็เทนมสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรลงไป แล้วเราก็จะผสมให้เข้ากันนะ
เว้นแต่ว่านี่จะเป็นนมยูนิคอร์นฉันก็ไม่เห็นว่าส่วนผสมของแป้งเธอจะมีอะไรพิเศษเลยซู
มันเป็นแค่นมธรรมดาจ้าแซมมี่แล้วก็แป้งแบบธรรมดาสุดๆด้วยทุกคนที่สำคัญมากๆคืออย่าปล่อยให้มีตรงไหนจับตัวเป็นก้อนนะทีนี้ก็เติมเบกกิ้งโซดาซึ่งจะทำให้แพนเค้กของเรานุ่มฟูลงไป
และน้ำมันพืชก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ติดกระทะถึงตอนนี้ก็ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกใหม่เลย
อยากได้อะไรที่สนุกสนุกใช่ไหมเดี๋ยวเธอจะได้แน่เราจะเอาแป้งของเรามาแล้วก็ฮึบแบ่งออกเป็นสี่ส่วน
โอ้ตื่นเต้นจังทำไมเราต้อง โอ้ฉันรู้แล้ว
เราจะใส่สียังไงล่ะ <laughs> หยดสีผสมอาหารลงไปแค่นิดเดียวก็พอและผสมให้เข้ากันดี
ทุกคนไม่อยากเชื่อเลยดูสีสันสดใสพวกนี้สิซูถ้าฉันไม่รู้มาก่อนว่าวันนี้เราทำอาหารกันอยู่ฉันคงคิดว่าเราจะวาดอะไรที่น่าตื่นเต้นสุดๆแล้วนะ
แล้วใครบอกว่าไม่ใช่ล่ะแบบนี้เราก็จะสร้างสรรค์อะไรสนุกๆกับแพนเค้กของเราได้สะดวกสุดๆไง
ว้าวสุดยอดไปเลยทุกคนกดไลค์ให้หน่อยนะครับถ้าพวกคุณก็อยากรู้เหมือนฉันและอยู่รับชมกันต่อนะ
เอาแล้วนะทุกคนจำไว้เลยนะว่าต้องระวังมากๆเวลาใช้เตาขอให้ผู้ใหญ่ช่วยจะดีกว่านะ
มาเลยฉันพร้อมทำแพนเค้กแล้วหรือฉันควรบอกว่าแพนเค้กแบบ art art ดีนะ
<laughs> ว่าแล้วว่าเธอต้องรู้ทันฉัน งั้นก็มาเริ่มกันเลยเถอะแต่น่าจะต้องทำไวๆหน่อยนะและจำไว้ด้วยว่ากระทะต้องร้อนมากๆนะทุกคน ระวังให้มากๆอย่าทำมือตัวเองพองนะคะ
โอ้แม่เจ้าหน้าอีโมจิหนาวจนแข็งนี่นา
ใช่แล้ว และตอนนี้เธอก็ต้องมือนิ่งมากๆเลยนะ
อย่าลืมเติมน้ำแข็งตรงคางของเขาอีกนิดนะ
<laughs> ได้เลยจ้า ทีนี้เราจะวาดโครงให้เห็นแพนเค้กรูปหน้าอีโมจิของเราชัดขึ้นนะ แล้วจากนั้นเราก็จะไปจัดการตรงฟัน
งั้นเธอก็ต้องใช้สีขาวสินะ ฉันทายถูกไหม
ถูกตลอดแหละจ้า เห็นไหม นี่แหละเหตุผลที่การใช้ขวดแบบพิเศษที่มีจุกบีบได้จะสะดวกกว่า แต่ฉันคิดว่าใช้ถุงบีบไส้แทนก็ได้เหมือนกันนะ แต่ในกรณีนั้นปากถุงควรจะต้องเล็กจิ๋วหน่อย
เข็มฉีดก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน แต่ทุกคนพยายามอย่าทำให้นิ้วตัวเองบาดเจ็บนะ
แล้วก็มาต่อกันที่สีฟ้า เยี่ยมมาก
และในขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นสีน้ำเงิน แต่ครั้งนี้เราจะใช้ขวดที่ใหญ่กว่าเดิมนะ
ใช่แล้ว เพราะเราต้องเติมแป้งลงไปให้ทั่วแพนเค้กของเราด้วย
ได้เวลาใช้ตะหลิวกลับด้านแล้วนะ
ขอบใจจ้ะแซมมี่ โอเค ระวังนะ เอาเลย
โอ้ตาเถนตก ทุกคนมันสุดยอดมากๆเลย
<laughs> แล้วก็พนันเลยว่าต้องอร่อยด้วย ทอดด้านนี้ต่อไม่กี่วินาที แล้วอาหารเช้าของเราก็พร้อมจะเสิร์ฟแล้ว
นี่ซูเรายังมีสีอีกตั้งเยอะแยะเลย อย่างสีน้ำตาลอันนี้เราจะเอาไว้ทำอะไรล่ะ
ลองเดาดูสิจ้าแซมมี่ เดาหน่อย
ไม่จริงนะ
จริงสิ <laughs> ฉันคิดว่าถ้าเราทำแพนเค้กแบบที่ไม่ธรรมดากัน เราก็น่าจะทำรูปทรงที่ไม่เหมือนปกติด้วยซะเลย
ทุกคนมันสุดยอดมากๆเลยนะ ถ้าพวกคุณเห็นด้วยกดปุ่มติดตามหน่อยเร็ว
และส่วนที่ดีที่สุดก็คือ พวกคุณเลือกรูปทรงอะไรก็ได้ และสีอะไรก็ได้ตามต้องการเลยนะ สิ่งที่จำเป็นก็มีแค่ต้องรู้ขั้นตอนหลักๆ คือ ขั้นแรกวาดรายละเอียดที่จะอยู่บนหน้าแพนเค้กของคุณลงไป จากนั้นก็ลงโครงรอบๆให้ทั่ว แล้วหลังทำเสร็จก็เติมภาพที่วาดแล้วทั้งหมดด้วยแป้ง
เราอยากได้อะไรงั้นเหรอแพนเค้กไง แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ก็ต้องตอนนี้สิ
<laughs> แล้วเธอก็จะได้ในเร็วๆนี้แน่ ให้ฉันใช้สีน้ำตาลอันนี้ให้เสร็จก่อนนะ เอาเลย ให้ทั่วเลยนะ ที่เหลือก็แค่ต้องรออีกนิดนึง อย่าลืมกลับด้านนะทุกคน
เออฉันอยากจะบอกว่ามันน่าอร่อยจริงๆนะ แต่ <coughs> ถ้าทำอย่างอื่นที่มันน่ารักกว่านี้ได้นี่นะ รู้ไหม
<laughs> โอเค ฉันเข้าใจเธอนะแซมมี่ มาทำอย่างอื่นกันเถอะ แต่วาดรูปด้วยการยกมือไว้แบบนี้นี่ยากมากเลยนะเนี่ย
ให้ฉันช่วยเธอผ่อนคลายเอง อีโมจิเริ่มแรกเลยเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นระหว่างการพัฒนาแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ต เพราะว่าใช้ตัวอักษรได้อย่างจำกัด ผู้ชายคนหนึ่งก็เลยเกิดไอเดียให้แทนคำด้วยรูปภาพขึ้นมา
ฮะเพราะงั้นคนก็เลยส่งข้อความที่ยาวกว่าเดิมได้ด้วยข้อมูลที่น้อยลงสินะ ฉลาดจัง
ถูกต้องและในภาษาญี่ปุ่นคำว่าอีหมายถึงภาพและโมจิแปลว่าตัวอักษรไงล่ะ
เพราะงั้นตอนนี้เราทุกคนก็เลยมีชุดคำศัพท์แบบสากลที่ประกอบด้วยภาพอารมณ์หลายๆอย่างสินะ ต้องขอบคุณที่มีอีโมจิเราก็เลยพูดภาษาเดียวกันได้ยอดไปเลยว่าไหม
ฉันจะบอกว่ามันสุดยอดไปเลยแหละแล้วฉันก็ชอบมากๆด้วย
เอาล่ะตอนนี้เรามีแพนเค้กหนึ่ง สอง สามชิ้นกันแล้วนะ
<laughs> สูซี่มาทำเพิ่มอีกอันแล้วก็มากินมื้อเช้ากันเถอะฉันหิวจะแย่แล้ว
ดูเหมือนเธอจะเป็นได้แค่สองอย่างสินะถ้าเธอไม่หิวก็อิ่มเกินกว่าจะขยับตัวไปไหน
เออเธออาจจะพูดถูกนะเฮ้แล้วเธอวาดรูปอะไรอยู่น่ะอืมใช่น้ำตกหรือเปล่า ฮะหรือว่าเป็นนกหรืออะไรสักอย่างไม่เข้าใจเลยแฮะฉันนึกว่าเราจะวาดแต่อีโมจิกันซะอีก
แล้วนั่นก็คือสิ่งที่เราทำกันอยู่จ้าแซมมี่
แปลกจังแต่ฉันไม่เห็นว่าจะเดี๋ยวก่อนนะ ซูซี่หรือว่านี่จะเป็น
อย่าเพิ่งแตกตื่นสิแซมมี่ยังไงมันก็จะเป็นแพนเค้กแสนอร่อยอยู่ดีนะ
งั้นอันนี้เป็นของเธอนะ
ได้สิ ทีนี้ก็ได้เวลาใช้เวทมนต์กันแล้วฮึบ ก็ดูไม่แย่เลยนะ นี่แซมมี่เธอไม่อยากมาดูหน่อยหรอว่าแพนเค้กอันนี้ของเราจะออกมาเป็นยังไงนะ เอาสีเขียวนี่สุดยอดไปเลย
ก็ได้ก็ได้ไหนมาดูหน่อยเซ เธอทำให้เร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ เร็วสิซูให้ฉันดูหน่อย
โอ้เธอทำให้ฉันตกใจนะ
เออ
แล้วก็กลับแพนเค้กเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับวันนี้ระวังนะฮึบ
พร้อมหรือยังไปดูกันเลย <laughs> หมอนี่แปลกไม่เหมือนใครเลยจริงๆเอาล่ะทุกคนมาดูอีโมจิทั้งสี่หน้าที่เราทำกันในวันนี้แล้วจากนั้นเราจะไปลองกินกันเลยนะ เอาแล้วนะ ฉันจะกินอันไหนก่อนดีนะ อืมจำจี้มะเขือเปาะไม่นะ ไม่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 ถูกสิ มาลองอีกทีแล้วกัน ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งโอ้ยไม่เอานะ
เฮ้ยแซมมี่มีอะไรงั้นหรอ
ซูซี่ฉันลองจิ้มสุ่มดูตั้งหลายรอบ แล้วฉันก็ได้แพนเค้กอันนี้ตลอดเลย ฉันอยากกินจริงๆนี่นะ
เอาละแซมมี่กดก็คือกดนะ <laughs> โอเคฉันขอชิมอันนี้ละกันระวังเวลาใช้มีดนะคะทุกคน อืมยอดเยี่ยมสุดๆเลย
ฉันว่าดวงชะตาคงเลือกเธอให้ฉันกินแล้วล่ะเพื่อน โอ้เกือบลืมแน่ขอบคุณที่อยู่กับเราในวันนี้นะทุกคน กดไลค์ให้วิดีโอนี้ด้วยถ้าพวกคุณชอบแพนเค้กที่ไม่ธรรมดาของเรา
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอถัดไปของเรา
และพวกคุณก็ต้องไปลองทำแพนเค้กพวกนี้ดูด้วยนะ
บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ
บ๊ายบาย